เดี๋ยวเราจะพามันไปปล่อยกันนะ นี่ฮะ มาปล่อยในสวนยางเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ไกลโรงเรียนหน่อยนะครับ โรงเรียนอยู่นู่น นี่ออกมาประมาณ สองร้อยเมตร นะครับ ประมาณสองร้อยเมตรห่างจากโรงเรียน ก็เปิดฝาเลยครับ บางจะใช้ไม้เขี่ยนะ บางเองก็กลัวนะครับ ไม่ใช่ไม่กลัว เพื่อนๆเห็นไหมนั่นน่ะ ไปแล้ว ไป ไปดู เฮ้ย ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว โอเค ไปแล้วนะครับ